สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคตรโบวันนี้เราอยู่กับเรื่องราวของโลกในอนาคตที่อีกไม่กี่ปีออกซิเจนใกล้จะหมดโลกทำให้ผู้คนในยุคนั้นจำต้องหาเงินเพื่อมาซื้อขายออกซิเจนในการต่อลมหายใจของตัวเองและคนที่รักให้อยู่รอดต่อไปได้คลิปนี้เราอยู่กับภาพยนตร์เรื่องปี 2067 อนาคตหมดออกซิเจนย่อๆครับเห็นชื่อไทยว่าวันอวสานโลกชื่อมันหนังเอเลี่ยนบุกเลยและเรื่องราวนะครับได้เริ่มขึ้นในปีตามชื่อเรื่องเลยนั่นก็คือปี 2067 โลกของเราได้ถูกทำลายลงจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศที่เลวร้ายซึ่งฝีมือที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นก็คือมนุษย์ชาวเราสิ่งนี้เองทำให้พืชผักนานาพันธุ์บนโลกไม่สามารถเจริญเติบโตและสูญพันธุ์ไปมากกว่า 90% และด้วยเหตุการณ์ที่ขาดตัวแปรสำคัญในการผลิตออกซิเจนให้กับทั้งโลกอย่างเจ้าพวกต้นไม้สีเขียวนั่นจึงเป็นเหตุให้มนุษย์เริ่มขาดแคลนออกซิเจนเพื่อใช้หายใจพวกเขาจึงต้องประดิษฐ์ออกซิเจนเทียมขึ้นมาโดยฝีมือของผู้ที่ทำเช่นนี้ได้ก็คือบริษัทที่มีชื่อว่าโคนิคอฟบริษัทที่คอยประคับประคองออสเตรเลียให้อยู่รอดต่างกับเมืองใหญ่อื่นๆทั่วโลกที่ตอนนี้ได้พากันล่มสลายไปจนหมดแล้วทว่าอากาศเทียมมันก็ไม่ได้สะอาดพอเพราะมันทำให้ผู้คนที่สูดเข้าไปนั้นล้มป่วยลงหากพวกเขาไม่รีบแก้ไขและทำให้ออกซิเจนนี้ปลอดภัย 100% แล้วก็มวลมนุษยชาติก็คงจะจบสิ้นเพราะในภาวะปัจจุบันออสเตรเลียเป็นประเทศเดียวที่ยังคงยืนหยัดอยู่ได้อีธานหนึ่งในพนักงานของโคนิคอฟต่างก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำร่วมกับเพื่อนสนิทที่มีชื่อว่าจูดเพื่อหาเงินไปซื้อออกซิเจนดีๆให้กับคนที่พวกเขารักอย่างเช่นซันที่ภรรยาของอีธานก็ป่วยหนักเช่นกันในวันหนึ่งในขณะที่บอสใหญ่ของโคนิคอฟที่มีชื่อว่าเลจิน่าแจ็คสันได้มอบหมายภารกิจสำคัญให้กับอีธานและจูดในการช่วยเหลือและกอบกู้มวลมนุษยชาติซึ่งเธอย้ำว่าอีธานนั้นเป็นความหวังของพวกเขาโดยอีธานเองก็รู้สึกงงและสับสนว่าเขาจะสำคัญขนาดนั้นได้ยังไงเขาเป็นเพียงพนักงานตัวเล็กๆที่ทำงานร่วมกับเพื่อนเพื่อหาทางเอาตัวรอดไปวันๆเท่านั้นจนกระทั่งเลจิน่าได้พาเขาไปยังห้องทดลองที่มีโปรเจกต์สำคัญอันยิ่งใหญ่รออยู่บิลลี่ได้แนะนำตัวเองว่าเขาคือหัวหน้าแผนกและสิ่งที่อีธานเห็นอยู่นั้นคือประตูมิติที่ดร.ริชาร์ดไว้ได้สร้างไว้เมื่อ 20 ปีก่อนซึ่งชายคนนี้ก็คือพ่อของอีธานนั่นเองเลจิน่าได้อธิบายเสริมว่าเครื่องนี้มันก็คือ Time Machine ที่จะพาเราไปสู่อนาคตในอีก 400 ปีข้างหน้าซึ่งพวกเขาใช้คลื่นวิทยุตรวจสอบดูแล้วพวกเขาพบว่ามีใครบางคนกำลังพยายามติดต่อกลับมาว่าให้ส่งตัวอีธานไว้เข้าไปเพื่อต้องการจะยืนยันว่าในปี 2474 โลกจะยังคงยืนหยัดอยู่ได้ด้วยออกซิเจนจากต้นไม้ที่ขึ้นอย่างชุกชุมบนโลกอีธานนะครับก็ส่ายหัวเพราะคิดว่าเรื่องนี้มันกาวเกินไปเขาขอตัวกลับไปทำงานเพื่อหาเงินรักษาอาการป่วยของภรรยาตัวเองจะดีกว่าทว่าในขณะที่จูดและอีธานกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ที่ร้านอาหารไอ้เจ้าจูดก็ขอร้องให้เพื่อนคิดทบทวนสิ่งที่เลจิน่าพูดให้ดีเพราะถ้ามันเป็นจริงนั่นแสดงว่านายจะช่วยทุกคนบนโลกนี้ได้แต่อีธานไม่ได้อ่านมังงะโชเน็นเขาไม่ใช่ฮีโร่ที่จะคอยไปช่วยเหลือใครเขาแค่ทำหน้าที่ของเขา สามีที่ดีไม่ต้องการจะทิ้งภรรยาไปในอนาคตและปล่อยให้เธอตายอยู่ที่นี่หรอกแต่ความจริงแล้วอีธานแค่เกลียดพ่อของตัวเองที่ไม่เคยอยู่ดูแลเขาและแม่จนเป็นเหตุให้แม่ของเขาต้องเสียชีวิตและคนที่รับเขามาเลี้ยงและดูแลเหมือนกับพี่ชายนั่นก็คือจูดและตอนนี้เขากำลังพูดเตือนสติของอีธานว่าคนต้อยต่ำอย่างพวกเราที่ทำงานอยู่ในอุโมงค์จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นอกจากเขาจะรอคอยวันที่ซานตีป่วยตายจะมาถึงเขาหวังว่าอีธานจะเปลี่ยนแปลงมันก่อนที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นเมื่อกลับไปยังบ้านเขาเห็นข้อมือของเขาที่มีเครื่องจักรแปลกๆรัดเอาไว้มันมีมาตั้งแต่เด็กๆที่พ่อของเขาอย่างริชาร์ดให้ลูกสวมมันโดยที่ไม่สามารถถอดออกได้เลยผ่านมา 20 กว่าปีแล้วอีธานก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่และเรื่องยิ่งเลวร้ายเมื่อเขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับภรรยาฟังซานทีก็ยังยืนกรานว่านั่นเป็นโอกาสที่ดีที่เราสามารถแก้ไขได้ทั้งสองคนทะเลาะกันอยู่นานเพราะอีธานไม่ต้องการจะจากภรรยาไปเสี่ยงดวงกับเครื่องจักรบ้าที่ไม่รู้ว่าไปในอนาคตได้จริงหรือเปล่าทว่าเมื่อเขาต้องมาทบทวนกับความทรมานที่ตัวเองและคนบนโลกนี้ต้องเผชิญก็ทำให้อีธานเนี่ยได้เปลี่ยนใจและเข้าไปบอกกับหัวหน้าว่าเขาจะช่วยและหากในอนาคตมียาที่ช่วยรักษาโรคที่เกิดจากออกซิเจนภรรยาของเขาจะเป็นคนแรกที่จะได้รับมันก่อนเมื่อตกลงกันได้แล้วบิลลี่ก็มอบชุดที่เหมือนกับชุดอวกาศให้กับอีธานได้ใส่เข้าไปเพื่อปกป้องตัวเองแถมยังได้มอบเครื่องมือที่มีชื่อว่าอาคีเอาไว้ใช้นำทางวิเคราะห์ระบบและใช้สื่อสารทันใดนั้นร่างของอีธานก็ถูกดูดเข้าไปในห้วงเวลาของอวกาศเขาหมุนติ้วติ้วจนหูฉิวเยี่ยวแท็บเล็ตลอยตุ๊บป่องมาโผล่ในปี 2400 จริงๆแต่การวาร์ปแบบเร็วแรงสุดนรกของมันก็ทำให้ชุดของอีธานนั้นไหม้ไฟและเสียหายเมื่อเขารีบถอดมันออกเขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าที่นี่ดูเขียวชอุ่มชุ่มมุ่มไปด้วยพุ่มไม้นานาพันธุ์เหมือนกับสวรรค์ที่เขาไม่เคยพบมาก่อนในชีวิตมันเต็มไปด้วยอากาศที่สดชื่นและคึกคืนไปด้วยเสียงของธรรมชาติแต่แล้วอีธานก็พบกับประตูของบังเกอร์และโครงกระดูกที่มีรูกระสุนรูเบลเลอร์ฝังกระบาลป้ายชื่อของซากนั้นเขียนว่าอีธานไว้ เอ้า กูนี่ว่าใจเขาหายล่วงไปถึงตะตุ่มก่อนที่จะพบว่าไม่ไกลกันนั้นก็มีซากของอาชีอีกตัวหนึ่งวางอยู่ที่นั่นด้วยเขาจึงหยิบมันขึ้นมาและเปิดฟังดูเพื่อจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่มันมีเสียงผู้ชายพูดคุณว่าฉันเสียใจและเสียงปืนก็ดังขึ้นปังงังและสัญญาณทั้งหมดก็ดับลงอีธานรู้สึกกลัวขึ้นเข้ากระดูกแต่ก็ไปพบกับเครื่องมือที่อยู่ตรงข้อมือที่มีลักษณะคล้ายกับของอีธานทุกอย่างเว้นเพียงแต่ว่าสีไฟนั้นเป็นสีเขียวและด้วยความหิวโหยและอีธานก็ไม่เคยอยู่ป่ามาก่อนเขาจึงเผลอไปกินหมากแข้งขมซึ่งมีพิษอย่างรุนแรงจนทำให้เขาเห็นภาพหลอนแสงไฟพุ่งตกลงมาจากฟ้าถ้าว่าอยู่ดีๆไอ้เจ้าจูดก็โผล่เข้ามาพร้อมกับยาถอนพิษและบอกว่าพวกที่อยู่ฝั่งนั้นเห็นชีพจรของนายอ่อนจึงส่งฉันมาโชคดีที่มันทันเวลาและเมื่อรุ่งเช้ามาถึงอีธานได้พาจูดไปพบกับศพของตัวเองที่ได้นอนแอ่งแมงอยู่ที่หน้าประตูบังเกอร์แต่จูดก็พูดให้อีธานอุ่นใจ ว่านี่ไม่ใช่นายก่อนที่เขาทั้งสองจะใช้อาชีพตรวจหาเส้นทางที่จะนำพาพวกเขาไปพบกับผู้ที่เชิญพวกเขาเข้ามาที่นี่และไปเจอเขากับประตูบังเกอร์อีกทางหนึ่งซึ่งมีเครื่องมือแปลกๆโผล่ออกมาสแกนสายตาของอีธานและเชิญพวกเขาเข้าไปด้านในแต่ว่ามันก็ต้องการยืนยันทาง DNA จากเลือดของอีธานด้วยเมื่อเขากดยอมรับเจ้าข้อมือเนี่ยก็ได้รีดเลือดเขาออกและข้อมือนั้นก็กลายเป็นสีเขียวพร้อมกับเปิดประตูให้และข้างในก็เป็นห้องสุดช็อกเมื่อมันคือแลบทดลองเครื่องย้อนเวลาที่มีชื่อว่าโคนิโคลนั่นแสดงว่าพวกเขากำลังอยู่ในห้องทดลองของคอนิคอปไอ้เจ้าจูดเนี่ยก็อุ่นใจอย่างน้อยก็รู้วิธีที่พวกเราจะกลับบ้านแต่อีธานไม่คิดเช่นนั้นพวกเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่จึงเปิดระบบของมันขึ้นมาอีกครั้งในคราวนี้เขาเห็นโฮโลแกรมของคุณพ่อริชาร์ดไว้ที่ได้กล่าวถึงการออกแบบเครื่องย้อนเวลาเพื่อเก็บข้อมูลของออกซิเจนบนโลกในอนาคตทว่าในการทดลองครั้งแรกของริชาร์ดนั้นเขาก็ได้รับข้อความว่าให้ส่งอีธานไว้เข้าไปข้างในนั้นเช่นกันแต่ข้อความทั้งหมดดันมาขาดหายไปเพราะพลังงานของเครื่อง Time Machine นั้นได้เสียหายจากกาลเวลาที่ผ่านมาเนิ่นนานแถมคอมพิวเตอร์ยังกล่าวว่าระบบรวนของมันจะสร้างพลังงานที่มีขนาดอนุภาคเท่าระเบิดนิวเคลียร์นั่นหมายความว่าพวกเขาจะไม่อาจกลับไปยังอดีตที่จากมาได้จูดพยายามจะซ่อมเครื่องเพื่อที่พวกเขาจะได้กลับบ้านในขณะที่อีธานคิดว่าจะต้องมีทางออกจากเรื่องนี้ใครก็ตามที่เชิญเขาเข้ามาจะต้องมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งแถมช่วงเวลาก่อนระเบิดยังมีมากตั้ง3ชั่วโมง50นาทีเขาจะออกไปตามหาคนคนนี้ก่อนจูดก็ไม่ค่อยเต็มใจอยากจะช่วยเท่าไหร่แต่ก็ต้องตามไอ้เจ้าอีธานจนไปถึงด้านนอกเขาพบกับสภาพเมืองร้างที่มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมอยู่ทั่วไปนั่นแสดงให้เห็นว่าเมื่อมนุษย์ตายจากโลกก็กลับมาฟื้นฟูตัวเองอีกครั้งเขากลับไปยังตึกที่มีลักษณะคล้ายกับบ้านของเขาและพบกับโครงกระดูกของซันทีเขานั่งร้องไห้อย่างเสียใจที่ปล่อยให้ภรรยาของตัวเองต้องตายเปล่าและจูดก็เริ่มเข้าใจว่ามันไม่มีทางรักษาโลกใบเดิมให้กลับมาได้เขาเริ่มพูดจาชักชวนอีธานให้กลับบ้านอีกครั้งแต่คราวนี้อีธานรู้สึกสงสัยเพราะจูดที่เขารู้จักมักจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆทันใดนั้นเขาหยิบเอาอาชีเครื่องเก่ามาเปิดเสียงคนที่ยิงตัวเขาเองในอนาคตก่อนจะรู้ว่าเสียงนั้นก็คือจูดนั่นเองแต่จูดที่ยืนฟังอยู่เนี่ยก็เริ่มกลัวขึ้นมาเขาชักปืนออกมาขู่และถามว่าทำไมถึงมีเสียงตัวเองอยู่ในนั้นแต่อีธานเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆมึงยิงกูตายในอนาคตเจ้าจูดก็เถียงว่าไม่ใช่อีธานก็ด่าถ้าไม่ใช่แล้วถือปืนมาทำไมที่นี่มีเพียงแค่กระดูกและฝุ่นนายพกปืนมาทำไมเอามาฆ่าฉันเหรอเจ้าจูดก็บอกว่าไม่ใช่เขาพกปืนไว้เพื่อป้องกันตัวเองต่างหากหลังจากนั้นอาคีก็เล่นเสียงว่าพลังงานจะระเบิดในอีก2ชั่วโมงเมื่อไม่เห็นความหวังว่าจะเจอกับผู้ที่ส่งข้อความทั้งสองคนจึงกลับไปยังโคเนคอปเพื่อซ่อมแกนพลังงานแต่ก็พบว่ามันต้องใช้เวลา reboot ตัวระบบ portal ในอีก30นาทีในช่วงเวลารอกลับบ้านนี้ไอ้เจ้าอีธานก็เริ่มประสาทแดกเพราะกลัวตายขึ้นมาเขาเห็นศพของตัวเองนอนแองแมงอยู่หน้าประตูพร้อมกับเครื่องที่ข้อมือที่เป็นสีเขียวอีธานมั่นใจว่า ยังไงซะตอนสุดท้ายไอ้เจ้าจูดจะต้องระเบิดกระบาลเขาเป็นแน่ก็เลยจัดการไปเปลี่ยนแบตของเครื่องอาคีใหม่ไปใส่ในตัวเก่าและเล่นภาพให้ไอ้เจ้าจูดดูว่าจริงๆแล้วคนที่ลงมือฆ่าเขาก็คือไอ้เจ้าจูดจริงๆซึ่งจูดในตอนนี้ก็บอกว่ามึงประสาทแดกแล้วกูมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือมึงต่างหากแต่เจ้าอีธานก็ยังเถียงว่าหากเป็นอย่างนั้นจริงก็คงไม่มีโครงกระดูกของเขามานอนตายอยู่ตรงนี้จนถึง400 ปีหรอกจูดก็พยายามบอกอีธานให้มั่นใจว่าเขาไม่มีทางที่จะลงมือกับอีธานหรอกแต่เสียงปืนที่เล่นเทปก็ยังดังขึ้นปังเพื่อเป็นการตอกย้ำว่ากูพูดจริงซึ่งอีธานเนี่ยก็ไม่เชื่อครับเขาพยายามไปเปิดเครื่องโฮโลแกรมเพื่อหาคำตอบแต่จูดที่กลัวว่าเจ้าอีธานเนี่ยจะรู้ความจริงบางอย่างจึงชิงไปพังเครื่องส่งสัญญาณแต่ทว่าก็ถูกอีธานจับขังไว้ในห้องส่งสัญญาณนั้นและมาเปิดโฮโลแกรมดูอีกทีเขาพบกับริชาร์ดไวท์พ่อของเขาที่กำลังเปิดเผยความจริงทุกอย่างว่าเรจิน่าแจ็คสันประธานบริษัทโคนิคอร์ปต้องการที่จะใช้ประตูมิติในการพาตัวเองไปสู่อนาคตที่ดีกว่าแต่พ่อของอีธานไม่ต้องการอย่างนั้นเขาต้องการช่วยเหลือทุกคนโดยการนำออกซิเจนกลับมาเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษยชาติแต่ไม่ว่าจะทางไหนก็ต้องใช้คนเข้าไปในประตูเพื่อเปิดใช้ time machine อีกฟากซึ่งการจะทำอย่างนั้นได้จะต้องใช้ DNA ลูกชายของเขาสิ่งนี้สร้างความโกรธเกรี้ยวให้กับเรจิน่าเป็นอย่างมากเธอขาดสติเลยใช้ปืนยิงริชาร์ดตายในทันทีและตัดสินใจให้บิลลี่คุมโปรเจกต์นี้แทนพร้อมกับยังมอบคำสั่งให้กับจูดคอยไปดูแลลูกชายของริชาร์ดให้ดีแมวอย่าให้ไต่แมงวันอย่าให้ตอมเพราะเมื่อถึงเวลาแล้วเราจะส่งเขาเข้าประตูมิติเมื่ออีธานรู้ความจริงข้อนี้ว่าแท้จริงแล้วทั้งหมดเป็นแผนของเรจิน่าในการสั่งคนมาสังหารแม่ของเขาและให้จูดคอยดูแลจนเติบใหญ่เพื่อจะได้ใช้สายรัดข้อมือเปิดประตูมิติอีกครั้งอีธานก็ถามกับจูดว่าทั้งหมดนี้เพื่ออะไรนายได้อะไรกลับมาจากการทำแบบนี้พร้อมกับตรงเข้าไปทำลายสายไฟที่เชื่อมต่อประตูมิติแต่เจ้าจูดก็มาห้ามไว้พร้อมกับใช้ปืนขู่เขาและบอกว่านายกับฉันควรจะช่วยกันซ่อมประตูมิติเพื่อเชื่อมเวลากลับบ้านไม่ใช่มาทำลายมันแผนควรจะเป็นอย่างนั้นทว่าจูดก็ได้สติซะก่อนและเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปจึงใช้ปืนเนี่ยจัดการยิงตัวเองเพราะไม่ต้องการให้อนาคตมาซ้ำรอยเดิมอีธานที่กลับขึ้นมาก็เปิดเครื่องเช็คดูอีกครั้งเขาพบว่าผู้ที่ส่งข้อความก็คือตัวของเขาเองโดยความปรารถนาที่จะทำให้ความฝันของพ่อของตัวเองเป็นจริงนั่นก็คือการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติอีธานได้ตัดสินใจที่จะส่งต้นไม้นานาพันธุ์กลับไปยังปี 2067 อีกครั้งซึ่งในตอนนั้นขณะเดียวกันทางนางเรจิน่าก็กำลังเตรียมตัวทำตามแผนเดิมนั่นก็คือการส่งผู้คนที่ได้รับคัดเลือกไปใช้ชีวิตอยู่ในอนาคตแทนทว่าในกลุ่มต้นไม้หลายร้อยต้นมันก็มีเทปวิดีโอบันทึกเหตุฆาตกรรมที่เรจิน่ายิงดร.ริชาร์ดเสียชีวิตจึงทำให้เธอถูกทางการจับติดคุกและโลกในปี 2067 ก็เริ่มกลับมามีต้นไม้อีกครั้งทางฝั่งของอีธานที่อยู่ในอนาคตอีก 400 ปีเขาตัดสินใจที่จะทำลายเครื่อง time machine ก่อนจะพบว่าโครงกระดูกของตัวเองได้หายไปซะแล้วและเมื่อทำการฝังศพของจูดอีธานก็พบว่าเมืองร้างตอนนี้ได้กลับกลายเป็นเมืองที่เหมาะสมกับโลกอนาคตอย่างแท้จริงและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของส 2067 วันอวสานโลก ไม่น่าเชื่อว่าในตอนท้าย บุคคลที่อยากจะเป็นคนธรรมดา ได้กลายเป็นคนที่ช่วยเหลือมนุษยชาติไว้จริงๆ โอ้ my god โชเนนจัดๆ แล้วทุกคนที่ได้รับฟังคิดเห็นกันยังไง ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับวันนี้สปอยหนังโคตรโมUzA14ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ